สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาดู โรงงาน <laughs> โรงเรือนครับโรงเรือนผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ มานะครับ ที่นี่เราจะเลี้ยง ไส้เดือนบนหลังคานะครับ เนี่ยครับมูลไส้เดือนที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ร่วนซุยครับนี่ครับ เม็ดก็จะละเอียดมากครับ นะครับ ใช้ได้ ทุกพันไม้นะครับ นะครับ จะใส่ ผักสวนครัวก็ได้ ใส่สวนยางก็ได้ครับ ใส่ ต้นกาแฟก็ได้ครับ นะครับ เราจะพามาดูน้องเดือนนะครับอันนี้ยังไม่ได้ร่อนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับนะครับ เนี่ยครับคนงานของเรา นะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ว่าใครกำลังรับประทานอาหารอยู่ เนี่ยครับ นี่ เนี่ยครับเนี่ยครับคนงานของเราครับ ทำงานกันทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่มีการพักผ่อนนะครับไม่อู้ครับ เนี่ยครับไส้เดือนก็มีความสุขก็จะได้สีประมาณนี้ครับเนี่ยครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนจะสั่งปุ๋ยก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีเครื่องคัดแยกเรียบร้อยครับ เป็นเครื่องร่อน แบบไฟฟ้านะครับ เนี่ยการทำงานก็จะประมาณนี้ครับแยก อันนี้ไม่มีการทารุณกรรมสัตว์นะครับ เนี่ยครับ แต่ตอนนี้แต่ว่ามียามของเรายามเราก็ นอนหลับครับ อันนี้เป็น ถังน้ำหมักนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็ได้เลยนะครับสั่งมาได้เลยเนี่ยครับ ไอ้ตัวนี้ตัวกันเชื้อรานะครับกันเชื้อราใบเน่ารากเน่าครับใบเหลือง นะครับ เนี่ยเราจะพามาดู ไส้เดือน ที่เลี้ยงบนหลังคา จะดูนะครับว่ามีตัวเขาไหม นะครับ นะครับเจอตัวแล้วครับ นะครับเราจะเลี้ยงบนหลังคานะครับ เพื่อนๆดูต้นไม้นะครับ อันนี้เม็ดก็ติดมานะครับตอนที่เราเอา อาหารเข้ามาใส่ แต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่า ไส้เดือนจะไปกินรากอะไรนะครับเขาไม่กินนะครับเพราะ เขาไม่ใช่อาหารของเขาเนี่ยครับ เราจะเลี้ยงไส้เดือนที่นี่จะเลี้ยงไส้เดือนบนหลังคานะครับ ดูกระเบื้องนะครับ ในวงบ่อก็มีนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ คือคุณจะเลี้ยงตรงไหนก็ได้ครับนี่ปุ๋ย รอส่งลูกค้าอยู่ครับ นะครับ ครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็ปุ๋ยรอส่งลูกค้า แต่อันนี้มันจะละเอียดหน่อยครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็ อยากจะเลี้ยง ก็ไม่ว่ากันนะครับ ที่นี่เรามี พ่อแม่พันธุ์จำหน่ายด้วยนะครับ สนใจก็ ติดต่อมาได้เลยครับ เนี่ยครับ เราจะให้ดูบริเวณรอบๆโรงเรือน ที่นี่เลี้ยงแบบเปิดนะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะ ไม่ใช่ค่อนข้างครับบรรยากาศก็ดีมากๆครับดู ร่มรื่น นะครับ เพราะว่าที่นี่เราเน้นปลอดสารพิษนะครับ เพื่อนๆดู เห็นไหม นอกจากไส้เดือนแล้วก็มี ตัวนี้ครับ ชันโรงนะครับ เพราะพวกนี้มันจะเป็นตัวชี้วัดว่าที่นี่ไม่มีสารพิษนะครับ เราไม่เอาด้วยสารพิษ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆ ครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนเราใส่อะไรก็ สวยครับใส่อะไรก็งามหมดนะครับ เพื่อนดูไม้ไผ่ครับ ครับ เนี่ยหน่อไม้ครับ มันขึ้นจน กินไม่ทันนะครับ เนี่ยครับ หน่อก็จะค่อนข้างจะเยอะมาก นะครับเนี่ยอันนี้กำลังกินเลย นะครับ เพื่อนๆดู เห็นไหมหน่อไม้ โน่นก็หน่อไม้ ปกติหน่อไม้ก็จะขึ้นปีหนึ่งประมาณ15หน่อแต่ที่นี่ เกิน20ครับ นะครับเราจะพามาดูเนี่ยนี่ เพื่อนๆรู้จักไหมเอ่ย ที่กำลังบินอยู่นี่ก็อยู่นี่ครับ ทุกเสาร์นะครับที่นี่ ทุกเสาร์บ้านนะครับไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ จะมี นี่ครับ อันนี้คนงานที่ทำงานอยู่บนฟ้านะครับ ที่นี่มีสองชนิดนะครับทำงานอยู่บนฟ้ากับทำงาน อยู่ใต้ดินครับเนี่ย นะครับ ว่าวันนี้เราพามาเยี่ยมชม แล้วเพื่อนๆดู ชมพู่หรือว่าฝรั่งเลยครับดกมากครับดู เนี่ยครับ เนี่ยครับ มีครบเซตนะครับ นี่ วันนี้พามาชมสวน ดูครับ ดู อยู่ที่ปุ๋ยอะครับ จะมีการต่อยอดกันตลอดครับ อ้าว นี่ครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆดู เพื่อนๆดู เนี่ยครับ อาหารชั้นเลิศของน้องเดือนนะครับ บ่อหมักอาหารนะครับ นี่เป็นดูต้นไม้ ใครชอบแบบไหนก็สนใจก็เชิญนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับ คลิปทำท่าจะยาวไปนิดนึงแล้วครับ เนี่ยครับ นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ